วันนี้ออเดอร์นะครับประจำวันของยายบัวลอยก็ยังเหลืออีก
นี่นะครับพา น้องปุ๊กกี้Maesoi นะครับมาเยี่ยมคุณยายบัวลอยนะครับนู่นครับ
สามสิบแปดออเดอร์ใช่ไหมอ๋อ
ปุ๊กกี้อยู่ทางโน้นนะครับ
นะครับก็ยังเหลือนะครับผลไม้นะครับผมก็นะครับ
ครับช้างเชือกนะครับ มาเยี่ยมคุณยายที่บ้านนะครับ
อันนี้ปุ๊กกี้Maesoi ไล่ไล่ไล่ขายผลไม้หรือยังครับวันนี้
วันนี้ไม่ได้ไลฟ์ครับวันนี้
วันนี้ก็มากลับก็อาจจะกลับนะครับค่ำก็อาจจะนะครับผม ไม่ได้ไลฟ์เนาะนะครับก็ขอให้แม่นะครับเมตตานะครับเมตตานะครับ
ครับ
ที่บ้านของคุณยายก็ได้นะครับผมน้องๆนะครับทางของเทพก็จะได้กินด้วยคุณยายก็จะได้ทานอิ่มๆนะครับ คุณแม่น้องนุชนะครับย้อนกลับไปดูไลฟ์ด้วยนะครับคุณยายวิ่งนะครับผม
อืม
แม่เล็กอยู่ไหนเนาะนะครับผมคุณยายวิ่งด้วยนะครับผม ก็นะครับมาอ่านข้าวสี่นะครับขอบคุณคุณแม่
ช้างเชือกนะครับมาหานะครับวันนี้
นะครับ
พาแม่สร้อย มาหาครับ
คุณแม่น้องนุชบอกว่านะครับผมสามสิบบีนะครับผมก็นะครับเชือกละสิบบีนะครับผมก็ขอบคุณคุณแม่น้องนุชมากๆครับสวัสดีนะครับช่วงนี้ช่วยดีนะ
ใจครับ
โอเค
ได้จะก็
ครับ
เนาะ
นะครับผมจะให้น้องจัดได้เลยนะครับ
ก็
จริงวันนี้นะครับเราเราไม่ได้เตรียมความพร้อมนะครับแต่ว่าอาหารเราก็คือว่านะครับมีนะครับเกินขีดจำกัดเนาะนะครับผมก็อยากจะขอแม่ๆนะครับผม
นี่นะคะลาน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 มาหาคุณยายนะคะ แม่วันนี้
ก็จริงๆวันนี้นะครับออเดอร์ของเราก็นะครับ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากเลยนะคะแม่แม่
ตามจำนวนนะครับเก้าสิบออเดอร์นะครับแต่ว่าน้องปุ๊กกี้แล้วก็นะครับคุณแม่สร้อยก็มาหายายนะครับผมก็ ทางแม่ท่านใดที่จะเผื่อผลไม้นะครับผมเพิ่มเติมก็นะครับยินดีนะครับผม ใครมาหายายนะครับปุ๊กกี้นะครับปุ๊กกี้Maesoi ครับ นะครับ เอฟ ซี ปุ๊กกี้มานะครับ ยังพูดกันไม่เสร็จเลยนะครับดูคุณแม่น้องนุชนะครับวันนี้ไม่ได้มัดยายอีกหนึ่งวันนะครับผมพอได้เจอเพื่อนๆนะครับก็ดูนะครับผมลุ้นนะลุ้นหานะครับผม นะครับก็เดี๋ยวนะครับ
ไอ้ ไอ้ว่าบุญ ไอ้บนว่าบุญขึ้นตะแกน่ะขึ้นตะพุทธเลย
นะครับตอนนี้ก็นะครับกำลังจัด
อืม
คืออายุก็พูดแล้วก็ก็แค่ประโยชน์นะ
ออเดอร์อยู่นะครับ
บ่
งานขึ้นตะพุทธ
โอ้
นะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณ
ไอ้กวงหอบพืชดี
เพื่อก็ตะพุทธรู้ทุกเมืองการดิ
แม่ๆนะครับผมที่นะครับเมตตาคุณยายยืนหลับเหรอ คุณยายทำไมยืนแบบนั้นล่ะ
ยายยัง ยังยังรักหลานอยู่
โอ้นะครับแต่งตัวสวยนะครับ นะครับติงซองอีกแล้ว